Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับน้องซี Zylfelia เทพซ่าเกม caster นะปัชผมวันนี้เรา เมื่อกี้พอกดหยุดอัดเท่านั้นแหละแม่งกลายเป็นแพ้บินได้แล้ว ตอนนี้เราสามารถลอยกลางอากาศได้แล้วครับ โอ้โหเท่เลยครับ เอาใหม่ครับ เราจะไปดูตรงนั้นกันครับว่ามันมีอะไรหรือเปล่า นั่นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะ ไอ้ตรงนั้นน่ะเราอยากไปนานแล้วแต่เราไปไม่ได้ที นี่แหละฮะ ครั้งนี้แหละฮะที่เราจะไปได้ ไปครับ ขึ้นครับ ขึ้น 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 จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วครับ อีกนิดนึงเท่านั้นครับ นั่นน่ะมันมีตัวอะไรไงไม่รู้เราอยากไปดูตรงนั้นจุง มาถึงแล้วก็ วิ่งครับ ต้องวิ่งไปครับ เฮ้ยชุบแล้วกด R เพื่อที่จะเดินกลางอากาศเนี่ยครับ แล้วก็ไปล่วงตรงนี้ตึ๊บนะฮะ เฮ้ยชุบ โอ้ยหัวชน หัวชน เดี๋ยว ลงมา เฮ้ยชุบ เข้ามาแล้วครับสวัสดีน้อง เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอย่างไม่รู้ แต่ไอเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ชนหน้าไหมชนหน้าไหมชน ชน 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 เสร็จแล้วไม่พอครับ เอามันลงไปด้วยครับ มึงมาอยู่อะไรบนนี้ มึงมาอยู่อะไรบนนี้ เดี๋ยวลงมาเนี่ย เฮ้ยยุบ ตึง ตึง บินได้ บินพร้อมไอเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวหาทางหาที่ไปต่อมันไปไหนต่อดีวะเนี่ย โอ้โห นี่เลยครับ ขึ้นนี่แน่นอนครับ ขึ้นมาแล้วครับโอ้ในที่สุดเราก็ขึ้นได้ครับ แหม เป็นแพบินได้นี่มัน easy จริงเฮ้ย ตรงนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนั้นไม่เคยไป ตรงนั้นไม่เคยไป ไปดู ไปดู ไปดูให้เห็น ไปดูให้เห็น มันคืออะไรไม่รู้ มันคืออะไรเราไอ้ไรเราไอ้ไรเรา อื้อ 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 อะไรไม่รู้ โอ้ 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 อะไรวะ เฮ้ย มีปล่อง มีปล่องตรงนี้ มีปล่องตรงนี้ เดี๋ยวก่อน หาทางขึ้นปล่องนี้ก่อน ขึ้นไงวะ อยากขึ้นไปบนนั้นนะ เอ้ย เมื่อกี้มันเหมือนมี skill ใหม่ มันบอกว่ามันวิ่งบนกำแพงได้ เฮ้ยชึบ นี่ไง เอามา เดี๋ยวตั้งท่าก่อน เฮ้ยชึบ อ๋อ ได้แค่นี้เหรอ โอ้ยแซด ลองฝั่งนี้แล้วกัน เอาละนะ เอาละนะ เฮ้ยชึบ นี่ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ ลงรูอ้าว เอาบินเฉย อ๋อเมื่อกี้คือปล่องลม โอเคอ่ะ โอเคเลยอ่ะลงนี้เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ไงแพะทองคำ หลบดิลงไม่ได้ลงไม่ได้ จะลงไปเอาอันนั้น ลงไงวะ ลงไม่ได้อ่ะ คือจะเข้าไปเอาอันนั้นเว้ยแต่เข้าไปเอาไม่ได้ ทำอย่างไรดีคลัช ทิ้งตัวนี่ทิ้งตัวลงไป ทิ้งตัวลงไปแล้วก็ออกไม่ได้ What the fuck ล่ะ ออกไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ เฮ้ยออกไม่ได้จริงจัง เอาออกได้ละ เข้าประตูนี้ได้ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้โอเค เฮ้ยรถที่ยังไม่พังรถที่ยังไม่พัง ไม่ได้หรอครับมีรถที่ยังไม่พังอยู่ในสายตานี่มันต้องชนให้พังมันต้องชนโอ้ลวง ชนให้พังชนให้พัง เค ไปหาไอ้แพะทองคำต่อครับ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะโอ้ย
Is that a goat?
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบินบินบินโอ้บินอย่างไกลโอ้โห epic one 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 อะไรวะ เยเท่เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ เฮ้ยไม่ได้ฮะมันต้องไม่เอานี่ ผู้โชคร้าย โหลลุง ลุงมานี่ ลุงชื่ออะไรบิ๊กกี้เหรอ ลุง ลุงเดี๋ยวลุงขึ้นไปวันนี้นะ นะครับ โอ้ยโอ้ย ไปลุงผมเอาลุงมาส่งแล้ว ลุงจงตายอ้าวลุงแม่งไม่ขึ้นนั้นเอาใหม่ ลงมานี่โอ้ จะเอาลุงขึ้นไม่ได้จะขึ้นเอง โอ้ ไม่ยอมเว้ยมันต้องขึ้นได้เดี๋ยวเอาลุงขึ้นไปเอาลุงขึ้นไป ลุงครับโอ้ จะเอาลุงขึ้นโว้ย โอเคเดินช้าๆเดินช้า ต้องเดินช้าๆครับ แล้วลุงมันก็จะมาถึงเอง ลุงมานี่ดิลุงมานี่ ลุงมานี่ เออ ลุงมานี่ลุงมานี่ ลุงไม่มาว่ะ ลุงมานี่ ลุงติดอะไรวะ โอเค เฮ้ยในบ้านนี่อย่างนี้ยังไม่ได้เข้าเลย บ้านหลังนี้มี อะไร
I saw a tall goat once.
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแพ้เองครับน้องแพ้เองครับ โอเคพอใจแล้วออก
Goats are absolutely the best pets ever.
ลุงลองกระโดดขึ้นไปบนนั้นเลย <laughs> เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ จึ๊บ หลบหลบหลบเจ้านั้นน่ะ เนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ เบคอนเครื่องส่งสัญญาณ เย้เคนี่มันบ้านหลังนี้รัก UFO สินะ เอาไปด้วยเอาไปด้วย แล้วทำไมตัวแพ้มันเริ่มเป็นสีดำๆแล้ว ช่างมันก่อนอย่าไปสนใจ ป้าทำอะไรป้าทำอะไรป้าทำอะไร ป้าอยู่นิ่งๆป้าใจล้มป้าอย่าบินโอ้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  ออกไม่ได้วะ ติดแล้วเนี่ย พัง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  เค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 ออกก่อนออกก่อน เอ้ยชึบออกไม่ได้เดี๋ยวนะ ต้องวิ่งชนปะวะ เฮ้ยชึบ โอเค ไปครับออกไปสู่เอ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยบิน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  บินไปแล้ว เฮ้ยแม่งส่งเรามาที่ไหนวะเนี่ยสนามดิฟรถ อ๋อมีรถดิฟด้วยครับสุดยอดไปเลยครับพี่รถดิฟโคตรเท่ รถพี่ดิฟโคตรเท่เลยฮะอา โอ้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 ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ โอ้ยังลากไปต่อโอ้ my god โอ้ my god holy motherfucker โอ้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 โหยอมแล้วทูนหัว เราทำยังไงถึงจะหยุดไอ้รถคันนี้ได้ หยุดไม่ไหวแล้วครับ ทำยังไงถึงจะหยุดคันนั้นได้ เฮ้ยนึกออกแล้วนึกออกแล้ว นึกออกแล้วครับ นี่แน่นอนครับ
Once I was a goat.
นี่แน่นอนฮะ เออ ไหนดูดิหยุดได้ไหม โอ้โหแม่งแข็งแกร่งแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ขนาดเอารถมาบังมันยังหยุดไม่ได้มันยังหยุดไม่ได้ไหนเอาคนมาบัง
Have mercy.
เอาคนมาบัง โอ้คนปิวคนปิว พี่กลับมาก่อนพี่พี่กลับมาก่อน โอเค ดีมากพี่พี่อยู่ตรงเนี้ยพี่ ไหนดูซิ แม่งก็ไม่จอด มันคือไอ้ได้ราฮาว มองอะไรมองอะไรกันมองอะไรกัน พี่รอผมดูเลย อะไรวะ โอ้ยเดี๋ยว แล้วดูมันเต้น
Don't trust anything with four hooves.
แล้วแม่งเต้น
What's that doing here?
กัน ขอเต้นด้วย เต้นด้วยแอะ แอะ <laughs> ไปดีกว่าแม่งไร้สาระละไอ้ในนี้อะไรวะเนี่ย ไอ้ในนี้เหมือนเป็นกรงอะไรอย่างชึบ อะไรวะ เฮ้ยนั่นมันเครื่องยิง เครื่องยิง ไม่จะเอาอันนี้ มาน้อง โอ้ มีปัญหา มีปัญหา เฮ้ยอะไรเนี่ย เยเค เยเค แพ้ติดอาวุธว่ะ
I can sacrifice that goat.
ฮัลโหล ลุง ปุ้ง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 แพ้ติดอาวุธ แพ้ติดอาวุธครับเอาออกไงวะเนี่ย ช่างมันก่อนจังหวะนี้ติดอาวุธจริงยิงยิงยิงโอ้ยไหลไหลไหลเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
Supposed to be there.
ทำอะไรกันอะ
Is that a lamb?
No penny shape food ยิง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 ให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมด ล่วงลุงล่วงลุงล่วง <laughs> เพิ่งกรีดอะไรตอนนี้ครับ
It hurts.
กรีดอะไรกันตอนนี้ครับ นี่ เดี๋ยวน้องแพ้จะเป็น ผู้ สมัครเลือกตั้งคนต่อไปเอง เข้าใจไหม ยิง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  ยิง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  โอ้แพ้ล่วงแพ้ล่วง แพ้ล่วง
What kind of animal is that?
แพ้ล่วง
Is that a goat?
แพ้ล่วงโอเค อึชเฮ้ยนั่นไงโอ้แพ้ทองคำแพ้ทองคำ มีอีกไหมมีอีกไหม ถึงแล้วจักรยานสีเขียวมาอยู่อะไรบนนี้วะเนี่ย เยเค เฮ้ย
What's that doing over there?
เฮ้ยชึบเอ้ยนั่นไงแพ้ทองคำ แพ้อีกอันนึงแล้วได้แพ้อีกอันนึงแล้ว เฮ้ยชึบ โอ้ยแพ้ลอยได้ แพ้ลอยได้ เจ๊เค ไหนดูดิวันนี้มีอะไรเปล่า โอ้พัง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  พังหมดจังหวะนี้ฮะนี่เราเนี่ย นี่คืออะไรแล้ว พังพังไม่หมดพังไม่หมด เมื่อกี้อะไรลง ไปครับ มันจะไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว จึ๊บ จึงชนรถถังไม่ใช่รถถังนี่รถแท็กเตอร์ ในนี้มันเป็นโรงงานด้วยวะมันเข้าได้วะ ทำไมมันหน้าตาเหมือนจะเข้าได้นี่ไงเข้าได้จริงด้วยโอ้โห คนอัจฉริยะนี่มันอัจฉริยะจริงๆฮะ นี่อะไรเอ่ย ไม่มีลูกเบสบอลอยู่ในนี้ด้วยวะ ที่นี่ที่น้อย ที่นี่ที่น้อย อะไรวะเนี่ย อันเบอร์เฮิมเลย เอ้ยนี่มันลานสเก็ตบอร์ดนี่นา แถวนี้มีสเก็ตบอร์ดให้ยืมไหมครับ นี่เหรอวะ ไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้ครับยืมแป๊บ เอาพัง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  พี่ครับยืมโอ้ย พี่ครับยืมมอเตอร์ไซค์นะครับ เอาจมจมเอาตก map ตก map what the fuck อ้าวมาโผล่ตรงนี้ เค แล้วทำไมมันบินมันกระโดดสูงจังวะ โอ้โหกระโดดโคตรสูง โอเค มันกระโดดสูงมากๆแล้ว แบบมากเกินไปแล้ว เฮ้ยแพะ นั่นไงแพะ แพะทองคำอยู่ในนั้นแพะทองคำ ออกมานี่อีดอกแพะ เฮ้ยมันกระโดดสูงเกินไปปะวะ มันไปได้พลังอะไรมาเนี่ยมันกระโดดสูงเกินไปแล้ว โอ้ my god โอ้ my god มันกระโดดสูงมากอะ ไม่สนครับจะเข้าไปเอานั้นแน่ได้งานนี้ละ คือมันกระโดดสูงเกินไปแล้ว มันกระโดดสูงเกินไปแล้ว เฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะเขียวๆ อะไรอ่ะ จึ๊บ นาฬิกา คือจะกระโดดนิดเดียวเว้ยทำไมมันสูงอะไรขนาดนี้ Start time trial run เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำ จึ๊บ จึ๊บมันเป็นโหมดจับเวลานะฮะ จึ๊บ แล้วถ้าจะกระโดดสูงขนาดนี้แล้วก็ เฮ้ยชึบ สตาร์ทครับ ไหนลองสิมันเป็นอย่างไรนี้ ไปแล้วครับ รถคันนั้นแน่นอนครับรถคันนั้นแน่นอนครับ พังไปหนึ่งคัน ไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อดีครับไปทางนู้นต่อดีกว่าครับ
Togo.
จิบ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 
Got a goat?
Again?
จิบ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  พัง
Is that a goat?
เฮ้ยทำไมมันได้คะแนนน้อยจังวะ ไม่ใช่ละใช่ละต้องไปหาเอ้ยนี่ไง นี่ไง
Cute goat.
นี่ไงไมเคิลเบย์แน่นอน เอาอะไรไปด้วยดี เอาอะไรไปด้วยดี ไปแต่ตัวนี่แหละเฮ้ยอย่าออก
Goat.
อีกสักดอกหนึ่งอีกสักดอกหนึ่ง หมดยังวะทำไมลุงนี่ยังรอดอยู่วะ ชน
God help me.
อะไรวะเนี่ย อ้าวขึ้นที่3เฉยเฮ้ยไอ้กล้องซ่า หูกล้องซ่า 15,000 เลยเหรอไม่ได้แล้วครับไม่ยอมฮะ ไม่ยอมกล้องแน่นอนฮะ ต้องเอารถไปด้วยตรงนั้นแน่นอน ไปครับไปลากรถไประเบิดตรงนู้น
That's
Is that a goat?
เฮ้ยนั่นไงรถนั่นไงรถ นี่ต้องเอารถคันนี้ไป <coughs> ใครบ่นถึงเราวะ บ่นถึงกล้องอยู่ใครบ่นถึงเรา นี่ต้องเอารถคันนี้ไปไมเคิลเบย์ด้วย ไมเคิลเบย์กำกับการแสดงเองไงเล่า บูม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 
Never argue with goat.
บะคูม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 
Thomas. Oh.
Huh, cute goat.
บะคูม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  โอ้บะคูมโอ้โหโอ้โห เฮ้ยได้แค่14,000เองขาดอีกขาดอีกไปหาเพิ่ม ไปทำอะไรดีทำอะไรดี ทำอะไรดีเนี่ยไอ้รถ2คันเนี่ยพังทั้งหมดพังทั้งหมดคันนู้นอีกคันนึงคันนู้นอีกคันนึงกระโดดไปดิกระโดดไปกระโดดไปโอ้ยชน ไม่ถึงครับ เอ้ยมันต้อง เฮ้ยนำกล้องแล้ว พอครับจบคลิปแค่นี้ครับชนะกล้องแล้วลาก่อยบ๊ายบาย
Come and get it.